สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนจ้า
จ้า
มื้อนี้กลับมาพ้อกันอีกแล้วจ้าในช่อง
จ้า นี่ไหมคะแชร์
แซ่บจ้า มื้อนี้แม่ชบาพาแซ่บพามากิน
อืม
อ่ายำยำมันทะเลนะพี่น้อง กุ้ง กุ้งเด้งๆเลยแล้วกับปลาหมึก
กุ้งเด้งเด้งนะแม่
จ้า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 จับลูกเพชรพี่เวทกับปลาหมึกสดๆจ้าน้องชบากินยังจ้ามื้อนี้
นี่สบายกินละเมง
โอเค กินข้าวปุ้นนะ โอ้พี่น้องชบาเด้อขออนุญาตเปลี่ยนทางนั่งไหมมาจ้าเพราะว่าอะไรอย่าหามากินน้ำแม่ชบาจ้า
โอเค
ยำแม่ชบาเอิญมายำเด้อแต่ว่ายำใส่ปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องอาจจะเป็นสี
โอเค
<coughs> อีหลายจะอย่าเต้นดูหลายลูก อันถวยแม่สิความมาจ้ามากินน้ำแม่ชบา อืม อร่อยจัง อืมหอมแม่หอมแม่ มันเผ็ดมันเผ็ด เจ้าแบบไฟของเจ้าของ ลูกกับพ่อลูกพี่น้อง มาค่ะทุกคนมากินกับแม่ค่ะ มาแล้วจ้า ยำนะคะ เมนูเมนูนี่พี่พี่ปู ขอมามา แม่ชบา กินยำได้จ้าแม่ชบาก็เลยกินยำจัดยำพี่น้องอยาก แม่ชบาอยากอีหรืออยากกินแบบสมๆเปรี้ยวๆแบบ เผ็ดๆไหม ครับ ไม่ไม่สดๆเลยจ้ะ ป้าป้านั่นนี่ถ้าไม่รู้เนาะ
はい。
อืม เพื่อนจะตื่นเป็นเขากับคาริ แกงกะหรี่ปุ่มนะ แม่สบายเฮ็ดเองนี่ล่ะ นี่ใครอยากรู้สูตรบ้าง แม่สบายเซ็ตในเบิ้งเซ็ตให้เบิ้งอยู่จ้ะบ่มีใครอยากรู้กับสิเฮ็ดอยู่ เพราะว่า
เพราะว่าคิดจะก็จะ
มันเฮ็ดงานแล้วก็แซ่บ
爸爸了，อะไรสินะคะ
จ้า พี่น้อง เนื้อปูเนี่ย บ่แข็งเลยจ้ะแซ่บค่ะ แซ่บอีหลีไปว่าเลย นั่นนี้ป้าป่า
見てるの。
แต่ดู ななみと一緒に食べたい。
見てる。
กินน้ำโจโจ้
อืมพี่น้อง
กินน้ำ
อืม
โจโจ้
どうぞ。
กุ้งหนึ่งค่ะ กุ้งเด้งแห้งอยู่แล้วพี่น้อง ไม่ว่าเด่นนะ มาด้วยจ้ะ
うん。
อืม พี่น้องบางคนละว่าแม่ชบามาอยู่ญี่ปุ่นได้กินแต่แนวดีๆเนาะค่ะ แบบว่าแบบว่า แม่ชบาบ่ได้อยากอยากกินแบบนี้จ้ะ อยากกินแบบบ้านเฮา มันมี มันมีแจงสีพี่น้อง หิวได้เนี่ยบ่หยังได้เนี่ยเว้าเร็วๆสั้นๆรัวๆเนี่ย หิวคักหิวแน่ กุ้งเอิ้นปูอิหยังมาแซ่บแฮงแท้ เว้าแล้วก็สิว่าตัว บ่ได้ตัวเด้อจ้ะ เว้าแล้วก็สิว่า กินหยังก็แซ่บเบิดล่ะ จักแซ่บแท้บ่แซ่บแท้ แซ่บแฮงพู้นล่ะมันแซ่บแท้แท้ อืมครับ ขอบคุณน้องใบเฟิร์นนะคะ ที่แนะนำแม่ชบา ให้น้อง ชบา มาลองกินน้ำแน่อยากให้เบิ่งแต่โทรศัพท์หลาย แม่ชบาก็เลยให้มากินน้ำ ตะกี้อยากให้มากินน้ำอยู่แต่ว่าบ่รู้เอาดู ก็เลยลองอ่ะพอลองแล้วก็บ่เว้าดูปานใดเด้อพี่น้อง อืมตั้งงานตั้งใจกิน อันใดที่พี่น้องขอมาแม่ชบาพยายามเฮ็ดเบิดเด้อจ้ะ เพราะว่าอยากให้มัน ดูดีสินะ มันบอก เด้งแฮงกุ้งนะเด้งแฮง แซ่บหลาย ยำแต่หอมเปรย์ ขอ ขอพ่อน้องสบาว่า พาไปจับตั๊กแตนแน่ ว่าสั่นตั๊กแตนหลายหลายอยู่ญี่ปุ่นนะพี่น้องเต้นตุบตับตุบตับตุบตับอยู่ หากับบ่ยาก อยู่น้ำปลาเขาปะนี่ปลาเขาก็เป็นแปลนซะละปะนี่โอ๊ย แต่ว่าพ่อน้องสบาบอกว่าบ่บ่พาไปฉันขอร้องอย่าให้อย่าให้ฉันพาไปเขาก็เลยถามว่าเป็นหยังย่านตั๊กแตนพะนะพี่น้อง บ่คันเหตุผลอื่นว่าย่านผีหลอกย่านหยังก็สิบ่ปากแต่คำย่านตั๊กแตนว่าซั่น เคยพาไปจับรอบนึง มันเต้นมันเต้นออกจากขวดแม่ชบานะแม่ชบาค้างไว้มันขี่เต้นออกจากในถัง เต้นอยู่น้ำห้องล่ะบินอยู่ในห้องล่ะบัดนี้เราย่าน ยันยังสาตะกะแตนนะ กัดกับบ่กัดนะ ไม่ให้แม่สบายได้กินตะกะแตนกับพี่น้องมันหลายอีหลีหลายคักหลายแน่ เอาแกบอกว่าพาไปจับตะกะแตนแน่ แล้วก็ตอบกลับมาว่าฉันขอลองได้บ่ไม่ต้องไปละขอลองหลายๆซะ ว่า คันบ่ใส่คำว่าขอลองก็สิว่าก็สิคุ้มไปอยู่อันนี้ขอลองเนาะ ป้าปา
อืม
โอสราเจอได้ แซ่บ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 
ちっちゃいやつでいい。
อีเหรอ
นี่เพปลาแม่
อืม
เพปลา
แม่เพชรอยู่จ้าแต่มาของลูกบ่เพชรจ้าอาริกาโต มาใช้กามกันพี่น้อง
ไม่หยุดแม่
หยุดยังจ้า
ไม่ตั้งใจเลย
อ๋อค่ะลูกค่ะ อืมค่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมากค่ะค่ะ
เข้ม
อืมแซ่บค่ะแซ่บแน่จ้ะลูก
อืมโอเคแล้ว
อืม พาลูกไปเรียนมาพี่น้อง นัวคำมับ คอย แต่กลับนี่กับเขา หิวจนว่าตาลายไม่ได้กินข้าวเที่ยง ตอนเที่ยงไม่อยากแท้ กินข้าวเช้าสวย พอคอยแรงมานะ อืม จับยัง <laughs> เพื่อจะเติมหัวเราะ ว่ามังเบิ่งเหมือนจะบาดจุ่ม
ยิ้มแม่
อืม หอมเปย์ ค่ะ ทางจะกระดูจริง
ไม่ ไม่ใช่ใช่
โอ้ เผ็ดอยู่ ต่อแซ่บ บ่มีปูแม่ไข่เด้อพี่น้อง มีแต่ปูตัวปูนี่ล่ะ อืม ปูแม่ไข่จะเขาเจ้าไปซื้อกินอยู่ไสแม่ชบาบ่รู้ เนื้อปูหวานหวาน
Daddy, got to daddy.
บ่ได้กินตัวเลยจ้ะบ่คาวเลย
แม่ แม่มีนายนี่แม่
หวาน หวานหวานแห้ง อืม อ่า
อืม
อืม
โอ้ สะใจ อืม อืม มาเนื้อปูเน้นๆ ครับ อันได้กินตั๊กแตนที่เหลือ เขากินหอมบ้าง เวลาเจอ มาแข้งจ้ะอยู่บ้านบ่มีบ่มีเราตั๊กแตน ไปหากินกันยาก คนแบบคนจะมาขายกับบ่ค่อยมี มันหายาก ตะกี้ ตลาดไทยลาวเปิด <coughs> พี่น้องฝั่งลาวเพิ่นเอาเขามาขาย ตั๊กแตน จิ้งหรีด กิโปม บ่อึดอยากพี่น้อง <coughs> ตอนนี้ โควิดปิดประเทศบ่ เพิ่นก็ข้ามมาขายบ่ได้ อึดอยากแหน่จักหน่อย ไหนนะมี โอ้ย แซ่บแฮงตอนเฮ็ดนะพี่น้องว่าว่าสิบ่ใส่ปูหลายเดะเพราะว่ามีกุ้งหลาย บัดทีพอมาถึงเวลากินเอา เบิดอีหลี เกือบแม่นบ่เฮ็ดเบิด เอาสิ เอาสิ
うん。
เอาเดี๋ยว
No, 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 no. No, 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 no. 危なそうだからやめとく。
น้องชบามานั่งกินดีๆค่ะ ไปแล้วพี่น้องหาคอ ทางคลิปมืดๆต้องขอโทษนะแม่จ๋า แม่ชบาสร้างไฟหรอกไม่แม่ชบาหรอก พ่อนี่เติมสร้างไฟให้เราจ้ะ ว่าทำได้ไหม อืม โอ้ยชิ กระดูกมันอ่อนดีดี อะไร น้ำมวน
ป๊าป๊า
โอ้ย พ่อยังตื่นแล้วกินเขาไปน้ำและกะเบิ้งแม่สบายกินไปน้ำ ค่ะแล้วไปเฮ็ดงาน น้ำกินแล้วน้ำแล้วกินข้าวน้ำเที่ยงอ่ะ เราก็สิเปิดคลิปแม่สบายไปพร้อม เบิ้งไปน้ำแล้วก็กินข้าวไปน้ำ เราติด เราเป็นแฟนคลับแม่สบาย
แม่เอาปู ปู ปูแช่ปะล่ะแม่
ครับรู้จัก
ดูดู
อืม นี่ก็ลูก
กินกระดูกพร้อม
มันกระดูกมันบ่
กระดูกมัน กินกินกระดูกนะแม่กินบลา
อืม อืม
เพบลา
เผ็ดจ้ะ เผ็ดแห้งจ้ะน้องสบาบ่มีทางกินได้เลยจ้ะ อืม ปืดกับมันความ สืบไปก่อนพี่น้อง ไปก่อนนะจ้ะสิเบิดแล้วล่ะ อีกสองตอน มามามาสวัสดีค่ะเร็ว มาสวัสดีค่ะ
บีบี
ไปแล้วนะจ้า
สวัสดีค่ะ
หลังมาสวัสดีค่ะพี่ มันมาเห็นเร็ว มายืนจ้ะพี่ มายืนยืน ยืนลูกลูกลูกยืน แป๊บนึงด้วยพี่น้อง ไปแล้วเด้อจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์
อะไรเขียนคะ
ให้น้ำด้วยจ้าคลิปนี้ไปละ
อันนั้น นี่
คลิปนี้ไปละจ้า
จริงจริงค่ะ
พอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบา
จ้า
ย
<laughs>